กราบสวัสดีพี่น้องชาวไก่ชนทุกคนครับพี่ วันนี้ผมจะมาเปิดประวัติเจ้าป๊อกแป๊กของเสี่ยเปิ้ลเพชรนำโชคนะครับ เจ้าป๊อกแป๊กเนี่ยเป็นไก่ที่เสี่ยเปิ้ลนำเข้ามาจากเสี่ยยะเทพนาคานะครับ แล้วเสี่ยยะเนี่ยนำเข้ามาด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยสามสิบเค ไฟนั้นชนะ หกร้อยหกสิบเค ที่สนามโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนะครับ ชนะมาอันกับหน่อย แล้วก็ได้เลี้ยงออกไปชนที่สนามไก่ทองอินเตอร์นะพบกับสออำนาจโซลาร์เซลล์วันนั้นชน หนึ่งจุดหนึ่ง เอ็ม ก็เอาชนะมาได้สองอันกว่าๆแล้วหลังจากนั้นเสี่ยเปิ้ลก็ได้ขอแบ่งมาด้วยค่าตัว ห้าร้อยเค แล้วก็เลี้ยงทำเนื้อทำตัวจนมาตรงกับทีมงานจิโกหัวรอบอย แต่ไฟนี้เจ้ารถถังตกตาชั่งเลยไม่ได้ทำการแข่งขันครับพี่ เสี่ยเปิ้ลก็เลยเลี้ยงต่อจนมาได้คู่กับประธานข่าวในไฟนี้นะครับ สไตล์การชนเจ้าป๊อกแป๊กเนี่ยก็เป็นไก่อยู่ล่างอยู่คางเปิดขึ้นแผลดี ไก่ตัวนี้เนี่ยเป็นไก่เบอร์แข้งพิเศษมากครับพี่ชนง่ายๆได้ใจความ ไฟล่าสุดที่ชนกับสออำนาจโซลาร์เซลล์ผมยังจำได้อยู่เลยนะนั่งดูคลิปทำการบ้านเป็นอย่างดีครับพี่ชนละเอียดมากตัวนี้ และนี่ก็คือประวัติของเจ้าป๊อกแป๊กนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจเข้ากลุ่มข่าวสารหรือชมคลิปไฮไลท์ย้อนหลังของเจ้าป๊อกแป๊กนะผมลงไว้ให้ในกลุ่มเรียบร้อยแล้วทางเข้าหน้าช่องครับขอบคุณครับ